ฉันไม่ยอม
ให้คนมักง่าย
ความรักมันไม่มีใครแทน
ที่ใจ
ฉันจึงไม่รักเธอ
2 2 3 4 and ขึ้น5
5 6 7
ฉันแค่ไม่รักเธอ เธอก็ไม่ผิดแค่เธอ
เธอก็ไม่ได้ผิดต้องเอามาที่ปากเรานะ
รอต่อไปแล้วกันรู้ว่าความเกรงใจจะทำร้ายเธอ
จับขาหน้าได้ไหม
ขานี้
ขานี้
โอเค
เพราะว่าจับขาหลังขานี้เก็บเหวี่ยงไม่ถึงแล้วพอขานี้ส่งแล้วมันวิวอ่ะ
ใส่รองเท้าด้วยลูก
อ๋อ
ซ้อมเลยเอาจริง
จะได้บอกได้ว่าเขาต้องยกอันไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแก้หน้างาน
ขานี้จะได้บอกถูก
ก็พอมาแล้วจับเหวี่ยงขึ้นเลยงัด
โอเคจะเป็นอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้โอเค
นับเอาแล้วกัน5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 accent ที่1เกฟอย่าลงที่8ลงที่1
1 2 3 4
2 2 3 4 5 6 7 8 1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  2 3 4 5 6 7 8ฉันแค่ไม่รักเธอเธอก็ไม่ได้ผิดแค่เธอไม่พอ อะไรเปล่า ไปนั่งฟังจังหวะตรงนั้นอ่ะเอาให้ลงให้แม่นให้ได้
โอเคขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ ไปซ้อมมาพรุ่งนี้เจอกันที่เวที